สวัสดีครับมื้อนี้ผาทองปลาใหญ่สิพามา ปลูกหญ้าหวานครับผม อันนี้ผมก็ตัดเป็นขอเป็นขอไปแล้วครับ ตัดเป็นขอเป็นขอไปแล้ว หญ้าหวานครับ ตัวนี้ปลูกง่ายครับ ดูแลง่าย ผมก็สิปลูก กับพื้นที่ของผมอยู่นี่แหละครับ ผมปลูกมาตั้งแต่ ไกลๆผมครับ มาจนมาถึง อ่าบริเวณนี้แหละครับ การปลูกก็ปลูกง่ายๆครับ ปลูกลงดิน นี่ครับ ปลูกระยะห่าง ระยะห่างกับคืบนึงก็ได้ครับ หรือประมาณสามสิบเซนนี่ก็ได้ ปลูกไว้ ปลูกเป็นแถวเป็นแถวไปนะครับผม มาเบิ่งวิธีการปลูกครับ ปลูกง่ายๆครับหญ้าหวาน ก็ สำหรับผมผมก็สิใช้เสียมนี่แหละครับกลลงให้มันเป็นหู ให้มันเป็นหูเลยครับกลลงไปแล้วเราก็เสียบเลยครับ อ่ะเสียบเข้าไป แล้วก็กลบดินลงครับ แค่นี้เองครับ ปลูกง่ายครับผม อันนี้ผมก็เพิ่งปลูก แต่ช่วงมีช่วงอยู่ไกลพุ่นทั้งพุ่นแหละครับ ผมผมปลูกแล้วติดแล้วครับ อันนี้ผมมาปลูกรอบสอง ปลูกง่ายดูแลง่ายครับก็ ถ้าฝนตกแล้วนี่ก็บ่ต้องรดน้ำเลยครับผม ถ้ามีฝนนี่ก็บ่ต้องรดน้ำเลยครับ เขาสิแตกยอด ออก เป็นพุ่มเป็นใบออกไปครับ ส่วนประโยชน์ของหญ้าหวานนี่ก็ได้ประโยชน์หลายอย่างครับ ก็ให้สัตว์ให้ ให้ให้งัวให้ควายเฮาได้ครับ ให้ตั๊กแตนช่วงนี้กำลังฮิตครับผม ปลูกให้ตั๊กแตน ตั๊กแตนก็ เลี้ยงง่ายใหญ่เร็วครับ ปลูกสำหรับขายเป็นกิโลก็ได้ครับหญ้าหวานนี่ครับ ขายเป็นกิโลก็ได้ อ่า หรือว่าเฮามีงัวควายเฮามีตั๊กแตนคอกตั๊กแตนเฮาก็สามารถเอาไปเลี้ยงตั๊กแตนเฮาก็ได้ครับผม นี่แหละครับประโยชน์ของหญ้าหวานครับ แต่สำหรับผมนี่ผมบ่ได้เลี้ยงหยังครับ ผมเลี้ยงแต่ปลา ผมก็สิปลูกไว้เป็นคันรั้วนี่ครับ เพื่อให้มันเป็น อ่ารั้ว กันหมากันแมวกันทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ กันคนกันหยังเข้ามาในบริเวณบ่อปลา ของผมครับผม โอเคครับ ลองมาติดตามกันอีกต่อไปครับ ว่ามันสิใหญ่สิน้อยได้ส่ำใดหญ้าหวานครับ